สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปลา,ายเบอร์สุขคนเนาะมาพบพกา,ากับเ่ากีเกษตรคนเลี้ยงปลาคือเก่าเนาะะสีมาอัปเดตสถานการณ์เนาะปลูกปลานานำเขาถือว่าเก่านาไปอีกคันนึงเนอะอาะนะตักไทยสบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยเลยเนาะ เดี๋ว่าสิเป็นผักสอนตามประเทศเนาะสำหรับใครที่เขามาเห็นคลิปนี้ก็จะรีบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม,มเด้อพี่น้องเด้อได้เนาะไอ้ชมภาพบรรยากาศนาึ่กัน คีอว่าน้ำตัวน,นี้นี่ไซส์ดีเนาะเป็นน้ำป่าเขามันมันบ่อลายน้ะอย่างเงี้ยน,ะนาะนาก็เลยไซส์ดีบวกือน้องสองน้องเนาะน้องปลุกแห้งแห้งคุณขักพีเนอะแต่บ,บทัทหันในถ่ายน้ำไหมมันอยู่นี่น้ำไซสขักรีบนเนอะ เย็นหอดฟ้าลอยแต่น้องป้านิหญ่เฮาหัะอยักคุณเนาะแต่ว่าน้องเงาฮะมันก็ผายางใบอยากอยู่นามเลยพี่อนเนาะอ๋มีกุ้งอยู่นะกุ้งเจาะหู พาย่างขาดน้ำซึมเลยเพราะแต่บรรเทาหนาำอยู่เล็กน้อยเพียงเท่านั้นเนาะว่าเริ่มกินดีแล้วเนะอยย่นะีเนาะวันไปทะเลก็เริ่มบ่อยังนะ ไปบอไปดูเขาส่นวนบอนี่ก็น้ำโบกไปเลยเนาะเพอใหญ่เป็นอาป,ปาขึ้นไปปาขึ้นไปหาประธานเลยนะเนาะเหลือแต่พักตบอ่าพักกานจ้องนะลงมาพักตบ เหนองผักกระจองศร้าเห็ดเศร้าเห็ดน้องปลาเลยป่ะนะเห็ดน้องผักกระจองเอาผักกระจองมาใส่ส่วนนี้เป็นบ่อบ่อปลาดุกเนาะปลาดุปลาหมอน้ำอยากคุนเลยเนาะขอให้มันมากเ่าเนาะ มาอยู่บนเนาะมันกะเตแต่เข้าเรือบานเอานี้มันอยากลักเลยเนาะตอกยอดลงน้องบุริบ่นอยู่ออยนี่แต่ปลาหมอเนาะขข้นมากิน มันหลายมันอยากหลักอี่างสมคัญเด้เออแหตึงคันดังตักคือสิบวเป็นยังถ้าตีาก,ก,ก,าก,กันนะี่อยากเป็นเลืองเลยอยากหลักหากเลยไมากินเนาะ ซอมเคาะเนาะก็ถ่าให้มันลลง มันดลีอยู่อยู่บนโซนแดดอยู่มองพักโตกกับพักจอกนะบรรยากาศยามเสาร์มันนี้ก็ซีซีงเงาเงาจะหน่อยเน่อยอ่งนั้นนะ หมดทันเห็นแดนมมนดมาเลยท้องฝาเมฆคึมอยู่ฝนสิยอดมาไม่น้อเมอ่อวานสิบโมมาห้ามเขาเนาะว่าเขากันยังไร วันที่เติบนาะจังมากินนะหลังจากเต๋เขาตึกไปแลวมันมันลักเนาะมันก็นเริ่มกังวลเกลือกบ,บุคอยบุคอยกินไปไนกินแบบลิลีแล้วมันมันอยากลากักจะหน่อยไปให้น้องไปบอมปันนินเขา มาเลยเพียงอยู่นี่ก็น,น้ำก็เริ่มสีหมังๆใสมาแล้วเนาะมันมันหากพักอันนี้ก็พักน้ำเข้าก,กับบุคคลีมีเนาะอยู่นี่เนาะบุมีมีปลาปากเหลือปลาตะเพียนเนาะแต่ปลาหนิ่มันมันแหมหากมันเบิด บุคคลได้กควรมันเหน ากเลีองปละหนกนว่าองไรเมื่อะกอบอาหารกับบรจกเยรักเนไ ก็เริ่มกินดีปกติได้ทำไมเนาะหลังจากที่เราเปลี่ยนหัวอาหารไปนี่ก็สิบปลายวันแล้วเดี๋ยวเขาเศร้าวกว่าวันหลังจากที่เราเปลี่ยนหัวอาหารไปคือว่าปลาก็เริ่มตึงเริ่มพี่ดีงามขึม้นมาเนาะ พาย่างมันมันเลืบพุยไปนํ่เลยเนาะขอบมันพอมันเขาแต่งบอดี้วันไหนหายมงเกล็นมักเผาไพา่พนะี่เนาะสีกระแตกต่งางที่นี่เป็นเผาธรรมดาเนาะ ที่จะแตกต่างกันเลยไงมาเกลือบางนี่างเนาะเพราะเดี๋ยวมันทัวเท่งกัน าาหรคือว่าเดิมเอาไปประกอบอาหารได้เนาะเพราะว่ามาก,กระตกในสองปีเลยเขาลงแต่ปีก่อนๆแต่ปีนี้เรามาลงนสำหรับปลาปากหรือปลาตะเพียนเนาะ ที่นี่เกลือร้ายจะหน่อยนะเพราะว่าจำนวนมันร้ายปักน้ำเข้ากัอยากเรื่องๆงเนาะเพราะว่าหากเป็นคือป้าแหบบ เด็กกับยามเนาะเพราะดนมันเป็นโฮมลงไอ้เพราะเด้มันโวนโฮมพอส้วงนี้สวงนี้แล้วอันตรายแห้งไปแล้วเพอมันแดดแห้งไร้ส้วง เกือปลาแล้วก็ชิไปไปห้าหอนแล้วไปน่นอะยังบุท a n t h สำเร็จขอนนาปีครัยังได้เก็บเกี่ยวอยู่คนโบรายเนาะคนสองสามคน เรื่อบเแลท่านบานท่านเมือง่นเนาะบ้านเมืองเขาก็จะสำเร็จไปนำเนาะก็เริ่มกินบ่บดเไไดือดไปเนาะบ่คือแต่ตอนเขาหวานลงทวิต ขึ้นมาแต่ตัดเขาเสียวเน้มาโผล่ไปมันเนาะพลาได้มันแหบกินเป็นอาหารวางมันเนาะเน้อเขาก็แตกดีเลยพี่นองชอไ่้แต่บอนบอนใหญ่บอลแนวพะย่างเขามันขาดก็เลยบ,บ่ิดได้ขุดก่วงก็ได้ ได้พายางดีดีเห็ดกุกกวานก็สีซ้ำสีเกลือไปเนาะกว่าเน้ยมันแพร่ไวด้ดิเอาตักนี่ซ้ำๆทาส้สีมือมันก็นกลับมาเต็มเลยน,นะผักจอกเขาก็อยากเดือยไงเนาะพอหาเคือ่อนโบ่งปงโประได้ปร่งมาเป็นป่าเห็บ กัานปลูกพกบงแคมน้องนี่คือซีโอเคยอยู่เพล่ปลามกินดียังบดยังใน,นหนึ่งเราไปทิธีเหมันต์ไปดูก่ะมันกว๋วยยายเนาะเป็นเป็นบัว บรายวีเนาะเป็นอยู่สามวีากา็หักเอามาลงปลูกปีเมงเงแยวนี่เนาะเรากำลังทมเหงามันเนาะแพักพักตบมาเห็ดเห็ดปุนมาพอพักตบฮามันหล่นบอ่อสลหรับช่วงนี้มันแกนะ่แล้วเนาะ เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วเดี๋ยวป่าให้มันเบิดเหลี่ยมมันก่อนเนาะตัวนี้สําหรับกวยหอมเฮากวยหอมเตียเริ่มยายเนาะอีก5วันจัสิตัดมันให้เหลี่ยมมันเบิดก่อนพี่น้องาเบิ่งกวยนี่เบิ่งเบิ่งเหลี่ยมมันเนาะคเหลี่ยมมันยังยังนาลานี่แม่นแม่นมันบ่ทันได้ ได้แก่เนาะคำมันแก่ข,ขัดขากนี้เบิดเหลี่ยมก้มมิลินลงไปเนาะสังเกตง่ายง่าย้อนมังเกือบปลาดุกเนาะพอหันยังลายเต๋อยู่

để kia bật tập hộ luôn mình chọn ra giả mà rồi ที่ขึ้นมาแต่ตัดเขาสีสีทายน้ำมันเนาะที่ดูดน้ำมันออกเพราะว่าเขาทายน้ำกระดอนล่ะจะเขาสามเดือนเลยพี่น,นต้องเอาทายน้ำมัน หลังจากนั้นเขาไปถ่ายท้ายเลยเจ้าเปิดให้มันหล่นบอ่อมันะซือเมาปล่อยมันซึมน,น้ำพยางเนาะน้ำขอบบอ่อไอ้ดิ้นดูดเอาส่วนลายเขาบอกคอยไดบบริษถ่ายหนังมันเนาะไปพี่น้องไปเบึงบอ่อนี้เขาก่อน อเอาไปอัปเดตให้เบิ้งโดนละ่ะไปจะได้ปรงได้ขยายได้เต็มที่แล้วบันนี้ก็กุ้มมามาถิมปลาได้ทีเนาะโอ้สวยเต็มบอยเนาะ ีเขียวเขียวงามดีพนะี่เนาะตัวอยากขับบอยเนาะน้ำก็อยากบกเนาะวิดขอบพายางลายเต๋อละต่ก็บกเป็นยังเนาะพี่เนาะพอเขามีผ้ากันแสงเนาะกันไว้ก็เหตุใหดพะยางเขาบข่คอยผุไวนะ้เนาะ ก็โอเคเนาะได้ซิ้ต้นเพียนขึ้นมาสีมาแบ่งไปโปล่ใ้ป่าไปเนาะนี่ได้เหมืนกันมีนี่ส่วนสวยชาวเกษตรกรเราหลายหลายเติมเนาะเพราะว่าเป็นทางเกลือเป็ดเกลือไก่ เก็ลปลานำหั่นให้กินดีพี่น้อาไปเลียงหั่นแนะนำเด้อเลียงแหน่ไปนี่บุเบืองหอดเขาเพียงเอะสำหรับกินนี่กระสีขอจบเพียงตอนนี้เนาะเพี่น้องเนาะสำหรับพวกไดที่ครับส้มจนจบครับหอให้สุขภาพแข็งแห้งเนาะเดี๋ยวพบก,กันคลิปต่อไปพี่น้องบายบาย